สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ มามีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคยเหมือนทุกวันนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะ หวยก็ ใกล้ออกเข้ามาแล้ว ก็ทุกคนคงจะมีเลขในใจของแต่ละคน วันนี้ปังก็ไม่ได้ซื้อเยอะค่ะ ก็ตามแต่ปีพศ เอ่อ ก่อนเล่าฝันขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านนะคะ ขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวนะคะ แบ่งปันตัวเลขกันเนาะ เพราะว่าที่ปังเล่าเนี่ย ฝันก็หลายร้อยเรื่อง คนก็ไม่รู้หรอกว่าจะออกฝันไหนเนาะ ก็แบ่งปันกันไป เริ่มจากฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝันวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ก็คือวันนี้นะ ฝันว่ามีเงินในกระเป๋า สามสิบหก บาท ให้แม่ไป ยี่สิบ แล้วก็ล้วงออกมาดูเหลือเงิน สิบหก บาท เขาบอกมีเหรียญสิบ เหรียญห้า แล้วก็เหรียญบาท ต่อมาผู้หญิงฝัน วันที่ สิบสอง วันนี้นะ ฝันว่ามีคนมาขอซื้อลอตเตอรี่เลข สี่หนึ่งเก้า ก็ระวังกลับหัวนะคะ ถ้ากลับหัวก็เป็น หนึ่งหก ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ สิบสอง ฝันว่าซื้อหวยรัฐบาล สาม ตัว เจ้ามือใช้ปากกาสีน้ำเงินเขียนโพย แต่จำเลขไม่ได้ ส่วนสองตัวบอกเจ้ามือไปว่า สามร้อยคูณสามร้อย แต่ว่าเปลี่ยนใจซื้อเป็น ห้าร้อยคูณห้าร้อย เลย มั่นใจ เจ้ามือก็เลยเปลี่ยนเป็นปากกาหมึกสีแดง แล้วก็เขียนให้นะคะ ข้างล่างก็เขียนให้ ศูนย์หก ห้าร้อยคูณห้าร้อย ทีนี้ ศูนย์หก ก็จะไปตรงกับ จำนวนคนตายโควิด หกสิบ คนนะคะ ตอนนี้ ห้าแปด ก็ออก ห้าแปด ห้าเก้า ออก ห้าเก้า ตอน ห้าเจ็ด ก็ออกนะ ห้าเจ็ด ตอนนี้ หกสิบ คนแล้ว ลอตเตอรี่คงหาไม่ได้แล้วแหละ ต่อมาผู้ชายฝัน วันพฤหัสที่ สิบสอง ฝันเห็นพญางูสี่ตัว เขาบอกว่าน่ากลัวมาก อยู่กันเป็นคู่คู่ ก็คือ สองตัวแล้วก็สองตัว ถ้า ถ้างูใหญ่เนี่ยเขาจะตีเป็นเก้า ถ้าเป็นคู่คู่ก็จะเป็นเก้าเก้า ถ้ากลับหัวก็จะเป็นหกหก แล้วก็เขาบอกว่าเขาเอาหนังสติ๊กยิงไปโดน ไปโดนงูตัวหนึ่ง และมีคนบอกว่าถ้าเจอแบบเนี้ยหวยชอบออก หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง อันนี้คนบอกเขาในฝันนะ ต่อมา ผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่สิบสอง ฝันว่าเปิดน้ำทิ้งไว้ น้ำล้นจากบนบ้านลงมาใต้ถุนเยอะมาก หน้าบ้านเป็นลานกว้าง เราก็ไปปิดน้ำ น้ำก็แห้ง เรารีบไปจับปลาหางนกยูงใส่อ่างกลัวมันตาย มันก็กระโดดออก พอหันหลังอะ ลานหญ้าที่ว่าน้ำลดแล้วก็แห้งไปอะเขาบอกว่าเขาเห็นปลาเป็นร้อยๆตัวเลย ล้นออกมาจากถนน เหมือนมันล้นจากถนนน่ะ เข้ามา เขาบอกว่าปลาก็ดิ้นไหลเข้ามา เข้าบ้านเต็มเลย เขาบอก ปลาไหลเข้าบ้านนะ ปลานะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาไหล ปลามันดิ้นแล้วก็ไหลเข้ามาในบ้านนะ บ้านเลขที่หกสิบเอ็ด ส่วนจะตีเป็นเลขอะไรปลาก็เป็นแปด อันนี้ปังไม่รู้เนาะ ก็แล้วแต่ทุกคนตีนะ วันนี้มีคนฝัน เกี่ยวกับหกหนึ่งหลายคนก็แปลก ต่อมา ผู้หญิงฝัน ฝันวันพฤหัสที่สิบสอง ฝันว่าได้รางวัลเป็นม้วนกระดาษ ให้มาเปิดลุ้นรางวัลว่าจะได้อะไร พอเปิดออกมาเขาบอกว่าเป็นตัวเลขสีแดง เขียนว่า สี่ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วเขาบอกว่าให้ไปขึ้นเช็ค เขาบอกนะ ว่าให้ไปขึ้นเช็คเอา เราชอบฝันนี้ นะ <coughs> ฝันของเจ้ามือเนี่ย เพราะ เพราะถ้าว่าถ้าใครฝันเกี่ยวกับเจ้ามือหวยรัฐบาลนะ แม่นมากเลย ถ้าเจ้ามือเหมือนเราเรา บอกเลขเจ้ามือแล้วเจ้ามือเขียนให้หรือว่า มีคนเคยฝันว่าได้นั่งรถเจ้ามือหวยออกสามตัวตรงเลย อันนี้เจ้ามือเขียนให้ด้วยปากกาแดงนะ ศูนย์หก ห้าร้อยคูณห้าร้อย ถ้าใครชอบก็จัดไปนะคะ ศูนย์หก เนาะ หกศูนย์ อ่า คลิปนี้เล่าฝันเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมีคลิปหน้าอีก วันนี้มีฝันเยอะแต่ว่าปังขอตัด ขอตัดฝัน บางฝันมันก็ส่วนมากเป็นคนคนเล่นหวยรายวันซะมากกว่า วันนี้มีหวยลาวด้วย มีฮานอย มีลาว ก็แล้วแต่ทุกคนจะเอาไปตัดสินใจซื้อกันเอาเองนะคะ ปังมาเล่าเป็นแนวทางให้แค่นั้นเองนะคะ อ่า ถ้าใครชอบคลิปปังก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวจะมีอีก อาจจะเป็นหนึ่งคลิปหรือสองคลิปนะวันนี้นะ เดี๋ยวปังดูก่อน ปังต้องตัดฝันทิ้งก่อน ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอให้งวดนี้ ถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ